สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเดี๋ยวครูจะมาสอนพวกเรานะคะในเรื่องเกี่ยวกับสำนวนสุภาษิต เพิ่มเติมลงไปว่าสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย นะคะ ซึ่งสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยเป็นคนละอย่างกันนะคะ และเป็นสิ่งที่ อยู่ในชีวิตประจำวันของคนไทยเรานะคะ ทั้งสามอย่างนี้ทั้งสำนวน ทั้งสุภาษิต และก็ทั้งคำพังเพย เป็นคนละอย่างกัน มีลักษณะข้อสังเกตแตกต่างกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันต่อจากนี้ค่ะ อ่ะ สำนวนนะคะ สำนวนเป็นอย่างไร สำนวนเนี่ยจะเป็นถ้อยคำที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านาน โดยมีความหมายไม่ตรงตามตัว หรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่นะคะ เอาง่ายๆว่าสำนวนเนี่ยเราจะต้องแปลความหมาย พูดชื่อสำนวนมาปุ๊บ เราไม่สามารถแปลได้ตามชื่อของมัน แต่เราจะต้อง อ่ามีความหมายใน เราต้องแปลความหมายโดยในของมันให้ออก คือความหมายแฝงของมันนั่นเองนะคะ พูดชื่อมาปุ๊บ มันไม่ได้หมายความว่าน้ำลดตอผุดมีน้ำแล้วก็น้ำเนี่ยลดลงมาตาม ทำให้เรารู้สึกว่าความหมายของมันคือน้ำลดลงมาตาม แล้วตอไม้ก็ผุดตาม มันไม่ได้หมายความว่าแบบนี้นะคะ ไม่ได้หมายความตามชื่อ แต่ถ้าจะเป็นสำนวนได้ มันจะต้องมีความหมายแฝงอยู่ในชื่อนั้นด้วย ว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อสังเกตของสำนวน มันจะต้องเป็น สิ่งที่มีความหมายแฝงนะคะ ถึงจะเรียกว่าสำนวน เราจะต้องแปลคำนั้น แปลชื่อนั้น แล้วมีความหมายแฝงนะคะ ไม่ตรงตามตัวนะคะ ความหมายไม่ตรงตามตัวนะ อย่างเช่น น้ำลดตอผุดที่ครูยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ น้ำลดตอผุดไม่ได้หมายความว่าน้ำมันลดแล้วเราถึงจะเห็นตอที่มันผุดขึ้นมา มันไม่ได้หมายความแบบนี้ เพราะมันคือสำนวน สำนวนจะต้องไม่ตรงตามตัวและมีความหมายอื่นแฝงอยู่ มันจึงหมายถึงเมื่อหมดอำนาจความชั่วที่เคยทำไว้ก็ปรากฏ นะคะ เมื่อหมดอำนาจความชั่วที่เคยทำไว้ก็ปรากฏ อันนี้คือความหมายแบบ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 แฝงอ่ะ ความหมายแบบแฝงนะคะของสำนวน เพราะฉะนั้น มันจะเป็นสำนวนได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นความหมายที่มันไม่ตรงตามตัวและมันมีความหมายอื่นแฝงอยู่นั่นเอง นะคะ อ่ะ สุภาษิตทีนี้สุภาษิต สุภาษิตเนี่ยหมายถึงถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานเหมือนกัน เหมือนกับสำนวนเลยนะคะ ความหมายของมันจะเน้นไปที่การสอนคนหรือเป็นคติสอนใจนะคะ เป็นการสอนคนหรือเป็นคติสอนใจ จำไว้นะ สำนวน สำนวนเนี่ยจะเป็นแบบความหมายแฝงใช่ไหม สำนวน เป็นความหมายไม่ตรงตามตัว แฝงด้วยนะคะ ไม่ตรงตามตัวและเป็นความหมายแฝง แต่สุภาษิตจะเป็นความหมายที่สอนใจหรือเอาไว้สอนคนนั่นเองนะคะ อย่างตัวอย่างเช่น คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ อ่ะ มันจะเป็นสุภาษิตเราต้องไปดูความหมายของมัน ความหมายของมันสอนคนไหม สอนใจไหม สุภาษิตนี้จึงบอกว่า คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ หมายถึงจะคบเพื่อนต้องพิจารณาให้ดีเสียก่อน อันนี้คือเขาสอนเรา ความหมายนี้คือกำลังสอนเราว่า เรากำลังจะคบใครหรือจะคบเพื่อนคนไหน เราจะต้องพิจารณาให้ดีเสียก่อน ไตร่ตรองเสียก่อนว่าเขาควรที่เราจะคบด้วย คบค้าสมาคมด้วยเล่นด้วยหรือเปล่านะคะ อันนี้คือสอนเรา เพราะฉะนั้นความหมายที่เป็นคำสอนหรือเป็นคติสอนใจจะเรียกว่าสุภาษิตนะคะ ทีนี้คำพังเพย อ่า คำพังเพย คำพังเพยคืออะไร คำพังเพยก็คือถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นมา มีความหมายแบบกลางๆ ความหมายมันจะกลางๆนะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คำพังเพยมันจะเป็นการติชมหรือว่าเสียดสีมากกว่านะคะ ติชมหรือเสียดสีกระแนะกระแหนนิดหนึ่งนะคะ อย่างตัวอย่างนี้บอกว่า ตัวอย่างคำพังเพยว่าหัวล้านได้หวี เราจะรู้ได้ว่ามันเป็นคำพังเพยก็ต่อเมื่อมันมีความหมายคล้ายๆการติชมหรือว่าเสียดสีผู้อื่นนะคะ หัวล้านได้หวีนั้นหมายถึงผู้ที่ได้รับในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์แก่ตนเอง ใช่ไหมคะ มันเสียดสีหรือติชมหรือเป็นคำพังเพยยังไง เรามาพิจารณาดู ก็คือคนที่มันมีลักษณะหัวล้านมันมีผมไหมคะ ไม่มีผม แต่ว่าสิ่งที่เขาได้รับไปเป็นการตอบแทนจากอะไรก็ตามแต่ได้หวีไปเป็นการตอบแทน หวีเอาไว้ทำอะไรคะหวี หวีเอาไว้หวีผมถูกต้องไหม แต่คนที่หัวล้านกลับได้หวีไป เพราะฉะนั้นหวีมีประโยชน์กับคนที่หัวล้านไหมคะ หวีก็คือเอาไว้หวีผม แล้วคนหัวล้านไม่มีผม คนหัวล้านได้หวี หวีจึงไม่มีประโยชน์กับคนหัวล้าน เพราะฉะนั้นคำพังเพยหัวล้านได้หวี ที่หมายถึงผู้ที่ได้รับในสิ่งที่ไม่ไม่เกิดประโยชน์แก่ตนเองเนี่ย จึงเป็นการใช้คำพังเพยเพื่อที่จะเสียดสีคนอื่นนะคะ เสียดสีคนหัวล้าน ในที่นี้คือการเสียดสีคนหัวล้านนั่นเอง เนาะ อ่ะ ทีนี้สุดท้ายเราก็จะสรุปได้ว่าสำนวนสุภาษิตและก็คำพังเพยมันมีการสังเกตแตกต่างกัน จะแยกได้ก็ต่อเมื่อนักเรียนพิจารณาความหมายของมัน ว่าความหมายของมันเป็นอย่างไร ถ้ามันจะเป็นสำนวนความหมายของมันจะต้องไม่ตรงตามตัว แล้วก็มีความหมายแฝงโดยในนะคะ ไม่ตรงตามตัวและแฝงโดยใน อ่า สำนวนนะ ไม่ตรงตามตัวนะคะ แฝงด้วย แฝงด้วยมีความหมายแฝงโดยในด้วยนะคะ ถ้าเป็นสุภาษิต ความหมายของมันจะต้องมีไว้สั่งสอนคนหรือเป็นคติเตือนใจนะคะ เอาเอา ถ้าเป็นคำพังเพย ถ้าเป็นคำพังเพย ความหมายของมันจะต้องเสียดสี หรือว่าติชมนั่นเองนะคะ เสียดสีหรือว่าติชมนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจะแยกสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยให้ออก นักเรียนจะต้องพิจารณาความหมายของมันก่อนว่ามันมีความหมายไปในทิศทางใด ถ้าความหมายไปในทิศทางตรงมันไม่ตามตัวนะคะ ความหมายไม่ตามตัว มีความหมายแฝงก็จะเป็นสำนวน ถ้าความหมายมันไปในทิศทางการสั่งสอน มันก็จะเป็นสุภาษิต ถ้าความหมายไปในทิศทางการเสียดสีหรือว่าติชม อ่า คนอื่นนะคะ มันก็จะเป็นคำพังเพยนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะไปดูที่มาของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยกันว่ามันเกิดจากอะไรบ้างนะคะ สำนวนและสุภาษิตรวมถึงคำพังเพยมันก็จะมีที่มาจากหลากหลายแหล่งนะคะ อย่างกรณีนี้ก็จะเกิดมาจากการกระทำนะคะ อ่า เกิดจากธรรมชาติ เกิดจากแบบแผนประเพณี เกิดจากความประพฤติรวมไปถึงเกิดจากการละเล่นด้วยนะคะ มีที่มาหลากหลายแบบนะ สำนวนสุภาษิตไทยของเรา อย่างเช่น เกิดจากการกระทำ อ่ะ เกิดจากการกระทำสุภาษิตนี้คนล้มอย่าข้าม หมายถึงอย่าดูถูกคนที่ล้มเหลวในชีวิต อันนี้คือกำลังสั่งสอนเราเป็นสุภาษิตนะคะ ซึ่งความหมายนี้นี่มักมี มักมีมาจากการกระทำใช่ไหม การกระทำของคนที่พยายามดูถูกหรือว่าซ้ำเติมผู้อื่น ในตอนที่เขากำลังล้มเหลวในชีวิตนั่นเอง อ่ะ นี่คือตัวอย่างของสุภาษิตที่เกิดจากการกระทำนะคะ อ่ะ อันนี้คล้ายๆกันกับตัวอย่างที่เคยยกเมื่อสักครู่เลยนะคะ เป็นสุภาษิตเช่นเดียวกัน เกิดจากการกระทำคือการซื้อผ้าให้ดูเนื้อนะคะ ทำอะไรก็ให้พินิจพิเคราะห์ดูให้ถี่ถ้วนก่อนนะคะ เมื่อกี้ก็คือยกตัวอย่างมาสองคำควบกันเนาะ แต่นี้ยกตัวอย่างมาแค่นิดเดียวนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เกิดจากการเราเลือกดูผ้านะคะ ถ้าเราจะเลือกผ้าเนี่ย เราก็ต้องเลือกเนื้อผ้าที่ดีนะคะ ต้องเลือกผ้าเนื้อผ้าที่ดี อ่ะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ เป็นสุภาษิตนะคะ อ่ะ เพราะว่าสุภาษิตนี้นะคะ ก็จะเอาไว้สั่งสอนเราให้เราเลือกพิจารณาคบคนนั่นเองนะคะ ทีนี้เกิดจากธรรมชาติ เกิดจากธรรมชาติคือสิ่งที่ธรรมชาติมีอยู่แล้ว แล้วเราเอามันไปเปรียบเทียบเขานะคะ ไปเปรียบเทียบเขา อย่างเช่นคำว่ากาฝาก อ่า กาฝาก กินอยู่กับผู้อื่นโดยไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้ พูดมากาฝากปุ๊บไม่เข้าใจหรอก เราไม่ เราไม่เข้าใจว่ามัน เอ่อ เออ ไม่ใช่ พูดมากาฝากปุ๊บ มันก็เหมือนกับการที่เราคิดว่ามันคงเป็นกาเอามาฝากคน โอ้ ไม่ใช่แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นความหมายที่ไม่ตรงตามตัว อ่า การที่อยู่กับผู้อื่นโดยไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้เป็นความหมายที่มันไม่ตรงตามตัว เพราะมันไม่มีคำว่ากา ไม่มีคำว่าฝากอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความหมายนี้ก็จะเป็นสำนวนนะคะ เพราะว่าไม่ตรงตามตัว เนาะ พอไม่ตรงตามตัวเสร็จแล้วปุ๊บ มันดูเหมือนมีความหมาย ความหมายแฝงนะคะ ซึ่งมันก็หมายถึงกินอยู่กับผู้อื่นโดยไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้ นั่นจึงเป็นสำนวน นะคะ ทีนี้ความเป็นมา ต้นเนี้ยมันมาจากต้นกาฝากที่เป็นเมล็ดเล็กๆนะคะ ที่เกาะอยู่กับต้นไม้ใหญ่ ทีนี้เวลามันจะได้รับสารอาหารมันต้องอาศัยจากต้นไม้ใหญ่เป็นหลักเพื่อหล่อเลี้ยงตัวของมันเองนะคะ เขาก็เลยเอาวิวัฒนาการหรือว่าการกระทำของกาฝากเนี่ย ซึ่งเป็นการกระทำที่มาจากธรรมชาติ เอามาทำเป็นสำนวนให้มันได้ความหมายนี้ขึ้นมานะคะ อ่า นั่นเอง อ่า ไก่โฮ อันนี้เหมือนกัน ไก่โฮนะคะ ไก่โฮ อ่า อันนี้ก็เปรียบเทียบกับเวลาของธรรมชาตินะคะ เวลาของธรรมชาติที่ไก่ตื่นขึ้นมาตอนเช้านะคะ อ่า เป็นสัญญาณว่า ตื่นแล้วเช้าแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าเกิดจากแบบแผนประเพณี อย่างเช่นกินขันหมาก อ่ะ กินขันหมาก หมายถึงได้แต่งงานอย่างมีหน้ามีตาสมศักดิ์ศรีนะคะ กินขันหมาก อ่า เป็นสำนวนนะคะ เป็นสำนวน ได้แต่งงานอย่างมีหน้ามีตาสมศักดิ์ศรี ซึ่งเป็นสำนวนที่มี อ่า มาจากแบบแผนประเพณี เกี่ยวกับประเพณีขอ แต่งงานนะคะ เกี่ยวกับประเพณีแต่งงาน เนาะ ซึ่งการสู่ขอผู้หญิงมาเป็นภรรยาเนี่ย ฝ่ายชายจะต้องทำยังไงคะ ต้องจัดขันหมากเพื่อไปสู่ขอฝ่ายหญิงนั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่ากินขันหมากก็เอามาจากประเพณีแต่งงานนั้น และมีความหมายได้ว่าได้แต่งงานอย่างมีหน้ามีตาสมศักดิ์ศรีนั่นเอง อ่า เกิดจากแบบแผนประเพณีอีกเช่นกันนะคะ คู่เรียงเคียงหมอนก็มาจากประเพณีการแต่งงานเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งหมายถึงชายหญิงที่ตกลงอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยา อันนี้ก็เป็นสำนวนนะคะ เพราะว่า มีความหมายแฝงนะคะ ความหมายไม่ตรงตามตัวและมีความหมายแฝงนะคะ เมื่อมีการส่งตัวเจ้าสาวขึ้นเรือนหอก็จะมีการปูที่นอนใช่ไหม มีหมอนมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้าไปอยู่ในที่นอนอย่างเงี้ย อืม ก็จะให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่ นอนที่นอนตรงนั้นซึ่งวางเรียงกันอยู่นะคะ ก็จะเป็นที่มาของสำนวนคู่เรียงเคียงหมอนนั่นเอง นะคะ ต่อไปเป็นสิ่งที่เกิดจากความประพฤตินะคะ ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดหมายถึงมีวิชาความรู้มาก แต่นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนไม่ได้ เมื่อถึงคราวมีกลับไม่มีปัญญาแก้ไข ให้ตัวเองรอดพ้นได้ อันนี้มาจากความประพฤติของคนเราเลยนะคะ มีความรู้เยอะแต่ไม่ว่าไม่สามารถเอาตัวรอดได้ นะคะ ก็คือเชิงตำหนิใช่ไหม ตำหนินะคะ ตำหนิเป็นอะไร เป็นคำพังเพย อ่ะ ตำหนิเป็นคำพังเพยนะคะ อันนี้คือความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด มาจากการประพฤติของคนเรานั่นเอง รวมไปถึงนอนกินบ้านกินเมือง หมายถึงนอนตื่นสายด้วยความเกียจคร้าน นะคะ มาจากพฤติกรรมของเรานอนตื่นสาย คนที่นอนตื่นสายนั่นเอง นอนกินบ้านกินเมืองนะคะ เขาก็จะเปรียบเทียบแบบนี้ เกิดจากการละเล่น เช่น เป็นหุ่นเชิด เป็นหุ่นเชิด หุ่นเชิดนักเรียนเคยเห็นไหมคะ เป็นการละเล่นชนิดหนึ่ง เอาหุ่นเล่นแทนตุ๊กตาแล้วก็เชิด แล้วก็มีเชือกดึงดึงเชิดเชิดชักชักใยกันอะ อืม นะคะ เป็นหุ่นเชิด ซึ่งมีความหมายว่าอยู่ในฐานะหรืออยู่ในอำนาจคนอื่น ใช้เป็นเครื่องบังหน้าเขา ให้ทำอย่างใดก็ต้องทำอย่างนั้น ไม่อาจขัดขืนได้ เอาง่ายๆเลยก็คือเหมือนเรา ให้คนอื่นเป็น เป็นคนที่อยู่ด่านหน้าให้เราเวลา ถูกทำผิด หรือเราสั่งให้หุ่น หุ่นคนนั้นให้คนอื่นคนนั้นไปทำ อ่า ทำอะไรก็ตามจะให้หุ่นคนนั้นไปทำ พอเมื่อมีคนจับได้ว่ามันเป็นความผิดหุ่นคนนั้นก็จะได้รับผลกระทบก่อนเรา เรียกว่าสิ่งที่อยู่ต่อหน้าเราหรือว่าตรงนั้นเขาจะเรียกว่าหุ่นเชิด คนที่รับผลกระทบก่อนเรา หรือเราหลอกให้เขาไปทำในสิ่งที่เราต้องการนั่นแหละ เขาจะเป็นหุ่นเชิดให้เรา นะคะ เป็นความหมายลักษณะนี้ ซึ่งเอามาจากการละเล่นนั่นเอง นะคะ ทีนี้ประโยชน์ของสำนวนไทยนะคะ ประโยชน์ของสำนวนไทยก็จะเอาไว้อบรมสั่งสอนเนาะ สำนวนสุภาษิตคำพังเพยไทยก็จะมีเอาไว้อบรมสั่งสอนแล้วก็ชี้แนะให้เราเป็นคนดีนะคะ ถ้าเกี่ยวข้องกับในด้านความรักก็จะเป็นคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตาย อ่ะ ถ้าเกี่ยวข้องกับด้านการศึกษาอบรมก็มีสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยอย่างเช่น ฝนทั่งให้เป็นเข็มสิบรู้ ไม่เท่าชำนาญนะคะ ถ้าเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการพูดจาก็จะมีพูดดีเป็นศรีแก่ตัวพูดชั่วปราชัยพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง สิ่งที่เกี่ยวข้องกับการพูดจะเยอะมากนะคะ ในส่วนของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยไทยนะคะ ที่แน่ๆแหละประโยชน์ของสำนวนสุภาษิตไทย คือเป็นสิ่งที่คอยอบรมสั่งสอนและชี้แนะให้เราเป็นคนดีนะคะอ่ะ ประโยชน์ต่อไปก็คือช่วยสะท้อนให้เราเห็นความคิดหรือว่าความเชื่อของสังคมไทยด้วยนะคะ อย่างเช่นเกี่ยวกับความเคารพนอบน้อมผู้ใหญ่ เราก็จะเจอสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยที่บอกว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด ถ้าสะท้อนเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องกรรมก็จะเช่นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ถ้าสะท้อนความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องการปกครองก็จะเป็นบ้านเมืองมีขื่อมีแป อย่างนี้เป็นต้น นะคะ ต่อไปประโยชน์ของมันจะสะท้อนให้เห็นถึงภาวะความเป็นอยู่ด้วย ถ้ามองในแง่ของด้านเศรษฐกิจและการครองชีพนะคะ ก็จะเป็นเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอ่ะเกี่ยวข้องกับสภาวะการเป็นอยู่คือเรื่องการเสียเงิน หรือว่าเสียผลประโยชน์อะไรสักอย่างนะคะ เกี่ยวกับการทำมาหากินก็เช่นน้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ เกี่ยวข้องกับการเป็นอยู่ เนาะอ่ะทีนี้ จบลงแล้วนะคะสำหรับเรื่องสำนวนสุภาษิตแล้วก็คำพังเพยของไทย นะคะอ่ะถ้าเกิดว่านักเรียนยังไม่เข้าใจตรงไหนก็ย้อนคลิปกลับไปดูนะคะ แล้วก็ ค่อยทักไลน์สอบถามกันก็ได้นะคะ ทักไลน์สอบถามครูต่อก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนจะต้องแยกให้ได้ก็คือแยกสำนวน แยกสุภาษิตแล้วก็แยกคำพังเพยให้ได้นะคะ สำนวนก็คือคำที่มันจะต้องไม่ตรงตามตัวนะคะ และมีความหมายแฝง เนาะ สุภาษิตจะต้องเป็นคำสั่งสอนนะคะ เอาไว้เป็นคติเตือนใจสอนคน คำพังเพยมักเป็นคำที่ติฉินนินทาหรือว่าติชมคนอื่น รวมไปถึงเสียดสีคนอื่นนั่นเองนะคะ อันนี้คือลักษณะที่โดดเด่น จะทราบได้อย่างไรว่ามันคือประเภทสำนวน ประเภทสุภาษิต หรือประเภทคำพังเพย ให้พิจารณาที่ความหมายของมันเสียก่อน ถึงแยกจำนวนแยกประเภทของมัน นะคะะสำหรับวันนี้ครูก็จะจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ